โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชม ที่น่ารักทุกคนตอนนี้คุณอยู่ในรายการ เกมเมอร์สตูดิโอหายหน้าหายตากันไปนานเพราะผมอ่านหนังสือเตรียมสอบนะก็มาเริ่มเล่นกันเลย ถึงแม้ไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรเนาะก็ ช่างเถอะ ช่องผมก็ไม่ได้ดังอะไรข้างหน้า ก็จริงอะ ตอนนี้ปวดขา อุ้ย อ่ะเล่นต่อเล่นต่อเลย ตอนนั้นแบบมันหมด เกมนี้ก็เก่าแล้วนะ อุ้ยอี อยากหูยเสียบจ้าจ้า จานไม่ให้ไป จานแม่งใจดีมากเลยเกมนี้ อุ้ยอุ้ยตัวนี้เล่นแรงว่ะ นี่จะให้เนี่ย ปุ่งสไลด์ไม่โดน จะสไลด์บอล โอ้โหวอลเล่เลยมึงวะ สตรีมยันหกโมงแล้วกันสักครึ่งชั่วโมงสตรีม เนาะ โหด เฮ้ยโอ้โหมอตลีลาเร็วเกิน เร็วเกิน ถ้ามีคนเข้ามาดูแล้วก็สามารถคอมเมนต์ก็ได้นะ คงยังไม่มีหรอกนั่นไงกูว่าแล้ว โอ้โห เฮ้ย ก็เดี๋ยวให้ดูทีมอะ ไม่ใช่อันนี้ แต่ว่า อ่ะ ทีม เล่นนานแล้วนะเล่นนานแล้วเล่นนานแล้ว ไอ้กรอบทองนี่ไม่รู้นักเตะพิเศษหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วจบเกมนี้ปุ๊บเดี๋ยว แล้วจบเกมนี้เดี๋ยวผมจะไปเปิดเพลงรอคุณดู เฮ้ย หมุนแรงผิดปกติว่ะ ไม่มีใครมาดูเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แป๊บ What? โอ้ใบเหลือง ลูเค ลูเค ลูเคหรือลู What? No No โอ้เจมิลเนอร์เยส โอ้โหโอ้โหฉีกกระชากลากเลื้อย งอโอ้โห โอ้โห ตัดบอลมาได้ยิงเลยเยสโหด ดูเลี้ยงมันเดียวเลย เขาถามว่าจัดอะไรไหมจัดครับที่บ้านผมจัด พวกลุงป้า ลุงป้าผมตอนนี้เขาอยู่บ้านนู้นกัน ผมกลับมาบ้านนี้คนเดียว มาสตรีม ก็บอกเหตุผลเข้าไป ป้อง เยี่ย โอ้โหไม่มีคนดูจริงเลย ไม่ต้องเรียกแล้วคนดูอะ ก็สตรีมไปเรื่อยๆ ฮะ ตีมากี่ทีเนี่ย สี่นาทีจะหกโมง อะไรวะ นึกว่าสตรีมตอน ห้าโมงครึ่งโอ้โหวิ่งวิ่งยาวๆ ว้า โอ้ยดีถึงสวยเลยแต่ไม่เข้า อุ้ย เดี๋ยวพี่โดนไปเดินว่าตัวเนี้ย มีฟ้าโดนบอลก่อน no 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 ไปเลย อย่าเสียเฮ้ย โอ้โห ฮะมึง มันวิ่งเร็วไว้นะอย่าตกใจนะมันวิ่งเร็วนาน อืมมึงไป เฮ้ โหหลุดขนาดนี้แม่มึงไม่ออฟไซด์มึงก็บ้าแล้ว ที่โซโก้วิ่ง เดี๋ยวการวิ่งมันโอ้โห อ่าฮะเจมิลเนอร์ ไปแล้ววิ่งโอ้โห วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วตอนนี้วิ่งเร็ว ฮะชนะละ โอเค ฮะ ใครเจ็บกองหน้าเจ็บ ถามว่ากลัวไหม กลัวครับเพราะมันวิ่งร้อย ข้างหน้าตัวนี้แทน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่นี่ นี่ก็จะได้ทีมนี้มาเล่นนานนะ หนึ่งเดือนสองเดือนอะ ต่ำวะ เดี๋ยวไปเรียกคนดูก่อนนะ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะ ไม่ใช่หน้าผม หน้าลุงผมเนาะ อืม เพลง เปิดในโปรแกรมนี้ดีกว่า เรียกสัก คงจะรู้นะ นี่ครับ พี่แท็กเกอร์ มันต่ำเหรอ แป๊บ เดี๋ยวขอไปดูก่อน ต่ำเหรอ อืม เดี๋ยวขอเช็คสตรีมแป๊บนึงมันขึ้นเปล่า นี่ใช่ไหม นึงมันขึ้นเปล่า อืม โอเค โอเค ให้ดูดูดิมันมัน
โอ้ใบเหลือง ลูเค ลูเค ลูเค
อ่านจริงไหมเนี่ย
ลูลู วัด
โอเค โอเค เช็คละ เออ ไปกันเกมมั่วไป เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหนูว่ามีคนดูเอง เออ <laughs> เมื่อกี้เช็คเช็คดูเช็คดูว่ามันต่ำจริงว่ะ อ้าว หมายความว่าอะไรวะ หมายความว่าอะไรอ่ะเนี่ย เล่นไม่ได้เหรอ ให้เล่นไม่ได้แล้วโหลดเกมอื่นมาเล่นนะ เฮ้ยเข้าเอง เดี๋ยวต้องไปโหลดเกมมาเล่นละ เกมอะไรดี เกมอะไรดี อืม หืม ภาคสองเหรอ เฮ้ย ตอนก็จำได้กูเล่นภาคแรก ภาคแรกอันนี้ เออ อันนี้แหละ ลองเล่นดู เคยเล่นนะแต่ก่อน เออ อืม อืม อืม